เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ด นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายสวัสดิมงคล ซึ่งพระเถระฝ่ายวิปัสสนาจัดขึ้น เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจริญพระชนษา เก้าสิบเจ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ จากนั้นประทานผ้าไตร แก่พระเถระฝ่ายวิปัสสนา ยี่สิบ รูป ต่อจากนั้นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเจริญจิตตภาวนา ขณะนั้นพระเถระฝ่ายวิปัสสนา ยี่สิบ รูป เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระกุศล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงฝักใฝ่ในการวิปัสสนาธุระ ได้เสด็จไปทรงปฏิบัติกรรมฐานกับพระเถระฝ่ายวิปัสสนาหลายรูป โดยเฉพาะหลวงปู่ฟั่นอาจาโร นอกจากนี้ทรงให้ความสำคัญกับการบำเพ็ญภาวนา ทรงนำพระสงฆ์และสามเณรเจริญจิตตภาวนาในวาระสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวาระสำคัญของวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามเสมอมา